ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเออนั่นแหละขึ้นไป ไปเลย
เออไม่ใช่ใช่
ขึ้นขึ้นไปเลยขึ้นไป ขึ้นไปเลยเดินขึ้นไปเลยขึ้นไป ไปเลยเออไป ไปเลยขึ้นไปเออไป ไป ไปเลย ไปเลยเออก้าวมาอึ๊บเก่งมาก เก่งมากเก่งมาก
<laughs>
เบิดมือแล้วบ่เนี่ย พ่อคือนั่งเสียขา นั่งเลยคน ตัวใหญ่เราก็มาหาเขาเนาะ
โอ้โห
เล่นเป็นรถบัสพ่อคือนั่งเสียขา อย่าไปทางโน้นไปขี้แมวอ่ะ
<laughs> หลงมุมไงเพราะว่ามันไหลไปทางนู้นมันก็ต้องไปทางนี้ เออไม่ต้องรอให้ใครอุ้มใช่ไหมลูก
ไปเดินดีๆไปดีๆไปดีๆดีๆเดี๋ยวเขากุญแจเขาไว้ไม่รู้ไม่เล่นแล้วแบบ
<laughs> ต้องใส่ถุงเท้าให้
อืม เลย เลยเ
โอ้โห เพิ่นจับแล้วมันมีทรายแล้วเพิ่นก็ไม่จับ
แรงนะคุณ
หนูได้ปีนป่ายเหรอคะ
แรงนะแข็งแรงนะ แข็งแรงนะ
โอ้โห
เก่งมากเลยค่ะ
ไม่เบื่อเลยเหรอคะ ฮะ ชนอีกแล้วเหรอ
ระวังนะ
แรงมากเลยเมื่อกี้นี่
ฟังแล้วเหรอ
อืม
โอ้ตัดถิ่นจะเรียกอะไรเนี่ย
ตัวเองผัดสูงพอดีอะนะมัน สามครั้งแล้วชน
มันมันสูงกว่าระดับสายตาพอดี
กระเทินปะ
เออ
แดงเลยหัว หัวชนนะคะ
ระวังนะระวังหัวชนนะ ระวังหัวชนดูด้วย
เอามือจับก่อน โอเค
สนุกไหมจ๊ะ
สนุกไหมลุงถามสนุกไหม
<laughs> สนุกไหมคะลูก
สนุกไหม
เด็กนะ
เอ้ยโอ้ยนอนอีกวันนี้
เออแล้ว
จ้าจ้า
แสดง
อ้าวเลี้ยวซ้าย
เห็นแล้วปีนแล้วมันนะ เห็นวัดมือ
<laughs> พอใจแหง
มันบ่ค่อยได้เล่นแนวนี้บ่ค่อยได้มีของเล่น
เก่งอึบ อึบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวัง
โอ้โอ้โอ้อย่าแสดง ค่อยๆ หัวชนนะคะ
ระวังหัวชนนะ ระวังหัวชนระวังหัวชน
เออ
อ่า รถอะไรเอ็นเลยบัดนี้
เห็นมาเลยเห็นมาเลย
เอ้ ยเอ็นลงเลย
เล่นแล้วเล่นแล้วเข้าใจ เล่นเลยเข้าใจ เข้าใจแห้งมันแห้ง
ดีแต่ได้ขึ้นเอง ถ้าได้ยกแล้วเมื่อย
ระวังนะระวังนะระวัง แยกขาเก้า
เก้าโอ้
เข้าใจ
สนุกไหมคะ บอกคุณลุงก่อน
สนุก
สนุกค่ะ
มันทำไมมันลงอุโมงค์อุโมงค์มันเตะ
มันแตกว่ะ
หัวชน อ่า
ลงอุโมงค์วะ
เหนื่อยยัง เหนื่อยแล้วเหรอ
เหนื่อย เอ๊ะต้องได้หาน้ำมาให้กินนะนี่
เหนื่อยยัง แข็งแรงไปไป ไปเลยแข็งแรง ระวังนะ